โอ้โหวันนี้น้าเล็กได้ ขนมปังนะพร้อมกับแยมสีแดงๆเนี่ยนะ มากินกับกาแฟ แยมของเราเนี่ยก็ จากสูตรเฮียป๋องแล้วฮะที่มาเก็บเอามะม่วงหาวมะนาวโห่ นะไปทำแยมแล้วก็เอาแยมมาฝากน้าเล็ก เนี่ยก็เลยต้อง ลองชิมกันสักหน่อยนะว่ารสชาติเป็นยังไง ลองกินกับกาแฟดูฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าๆบรรยากาศสบายๆนะเนี่ย สัตหีบเราฝนตกอีกแล้วนะ ตกยามเช้าๆแต่ไม่ได้ตกหนักอะไรตกปล่อยๆ อากาศกำลังเย็นสบายๆอันนี้มื้อเช้า นะมี ขนมแก้ม กับกาแฟหน่อยก็เป็น ขนมปังนะแล้วใส่ ไส้แยม สีแดงๆฮะ ซึ่งก็เป็น ผลงานที่เราปลูกก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ นะจาก สวนของน้าเล็กหรือว่าสวนเทพมิตร หรือที่เรียกว่าสวนสองเทพเนี่ยแหละ ก็เฮียป๋องเอาไปทำนะไปทำเป็นแยมมา เนี่ย สีสันน่าทานเลยฮะสีแดงสดสวยจ้ะ เดี๋ยวต้องลองชิมให้ ท่านผู้ชมดูว่า รสชาติเป็นยังไงนะ คือของพวกนี้ ถ้าเรากินแบบสดๆมันก็จะเปรี้ยวนะ แต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มมูลค่า เราก็ต้องแปรรูป นะ ถ้าเราขายแบบใส่ เป็นแบบเป็นผลนะเป็นลูกของเขานะ โอ้โหถุงหนึ่ง20 บาท เป็นร้อยเลย เหนื่อย แต่ถ้าเราแปรรูปเราอาจจะเพิ่มมูลค่าได้ เยอะกว่านั้นนะ เดี๋ยวลองชิมดูฮะ อร่อยฮะอร่อย มันจะออกรสชาติแบบว่า เปรี้ยวนิดหวานหน่อยกำลังดีฮะ เฮียป๋องเนี่ย ฝีมือใช้ได้นะ เนี่ยฮะ น่าทานนะ ทำ2แผ่นเนี่ยอิ่มเลยนะ จำได้คุณค่าทางอาหารสูงด้วยจาก เนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโห่ ได้วิตามินซีได้สาร ต้านอนุมูลอิสระ กินบ่อยๆเนี่ย ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะ เหมือนน้าเล็กเลยไม่เหี่ยวนะ <laughs> ชะลอวัยฮะกินเยอะๆแล้วชะลอวัย เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามา ชิมผลงานของพวกเรานะ ผลงานการปลูกของพวกเราก็คือ มะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วก็ฝีมือของเฮียป๋องที่เอาไปทำเป็นแยมนะ มาแบ่งปันกันนี่แหละคือความสุขของพวกเราละนะ เราไม่ต้องไปกินหรูกินอะไรมากมายหรอกแค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว ได้สุขทั้งกายสุขทั้งใจนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ